สติกับสมาธิเข้มแข็งเพราะอะไร เพราะมีความเพียร ขยันภาวนานะไม่ใช่ขยันนั่งสมาธิเดินจงกรมนะ ขยันมีสติ ขยันฝึกจิตให้ตั้งมั่น อย่างการฝึกจิตให้ตั้งมั่นเนี่ยเวลาจิตหลวงพ่อไปคลุกอยู่กับอารมณ์ จมอยู่กับอารมณ์ ถ้าสติระลึกรู้แล้วเนี่ยหลวงพ่อจับเวลาเลยในสามวินาทีหรืออย่างช้าห้าวินาทีเนี่ย จิตจะต้องหลุดออกจากอารมณ์ให้ได้ เนี่ย จนกระทั่งมันเร็วนะพอมันระลึกได้ว่าจิตเคลื่อนไปอยู่กับอารมณ์นะมันดีดพางขึ้นมาเองเลย อันนี้มาจากความเพียรนั่นเองเพียรอะไร ไม่ใช่เพียรส่งเดชไม่ใช่เพียรเดินเพียรนั่ง สัมมาวายามะไม่ได้แปลว่านั่งนานเดินนาน สัมมาวายามะคือมีความเพียร ทำลายกิเลสที่มีอยู่ เพียรปิดกั้นกิเลสใหม่ไม่ให้เกิด เพียรทำกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดเพียรทำกุศลที่เกิดแล้วให้เจริญมีแต่เรื่องกุศลกับอกุศลทั้งนั้นเลยความเพียรนะ เพราะฉะนั้นเดินจงกรมนะโต้รุ่งเลย ด้วยใจอยากบรรลุมรรคผล ไม่ได้ทำให้กิเลสสะเทือนเลยนะ ทำไปเพราะอำนาจของกิเลส นะ เพราะฉะนั้นความเพียรต้องเป็นความเพียรชอบนะ ขยันภาวนาก็ต้องมีแบบความเพียรชอบไม่ใช่ขยันแบบ เป็นมิจฉาวายามะ เพียรไปตามกิเลส ใช้ไม่ได้หรอก อย่างนั่งก็บังคับตัวเองนะเครียดตลอดเวลาเลย นี่ไม่ใช่ความเพียรชอบไม่ได้ลดละกิเลส แต่เพียรเพื่อสนองกิเลส นะพอนั่งได้นานเดินได้นานก็กูเก่ง แทนที่กิเลสจะลดนะกลายเป็นกูเก่งขึ้นมาแล้ว